ชีวิต work work ที่กรุงศรี
ถ้าได้โอกาสไป work ที่ฟิลิปปินส์ การ rotate งานครั้งนี้ หนูจะทำให้มัน work ที่สุดค่ะ
ชีวิต work work แบบ global ค้นหาตัวเองจากมุมใหม่ของโลก
สวัสดีจากฟิลิปปินส์นะคะ มาเริ่มประชุมกันได้เลยค่ะ
เช้าวันจันทร์ก็ต้อง work ให้ productive แต่จะ work จากที่ไหนก็ได้นี่
สวัสดีค่ะทุกคนเห็น share screen ของพี่ไหมคะ วันนี้ทีม work from home กันเนอะ
ทำงานแบบไฮบริด manage เรื่องงานได้เต็มที่
มีใครอยากจะอัปเดตงานตรงไหนไหมคะ
น้องใหม่อาจจะคิดว่าไอเดียตัวเองยังไม่ค่อย work แต่เราเชื่อว่าไอเดียไหนๆก็สามารถ work together กันได้
ใครมีไอเดียอะไรบ้าง
รออยู่เลยครับ งั้นผมใส่เลยนะครับ เราต้องปรับ Customer Journey ให้จบง่ายขึ้น คนใช้ สิบ คนก็ต้องได้ สิบ ประสบการณ์ แบบนี้ถึงง่ายจริง ปังจริง work จริง
ไอเดีย work ชีวิต work
ยิ่งกับ Work Life ก็คือได้ไป Work Out
ไม่ต้องฝ่ารถติดไปยิมแบบนี้ เล่นต่อได้อีกหนึ่งชั่วโมงเลยชิวๆ
เซตเป้าหมายให้ตัวเองได้ Work on อย่างน้องตินตินที่ตั้งเป้าจะเป็นเสาหลักของทีม
ผมมีคำถามครับ
ทุกก้าวของชีวิตเรายินดีไปกับคุณเสมอ ต่างวัยแต่หัวใจเดียวกัน ร่วมวางแผนเพื่ออนาคตที่มั่นคง เพราะกรุงศรีไม่ได้มีแค่เรื่อง Work และเรา Work Hard กับทุกรายละเอียดเล็กๆของคุณ ให้ทุกชีวิตที่กรุงศรีมีชีวิต Work Work Your Future Our Success KrungsriCareer